สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ รายการโปรแกรมจิตพิชิตความสำเร็จ เรากลับมาอีกครั้งกับ อี พี สี่ วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่หลายคนมองข้าม แต่จริงๆแล้วเป็นกุญแจลับที่ช่วยเปิดประตูแห่งความมั่งคั่ง หัวข้อของวันนี้คือ พลังของการให้อภัยและการปล่อยพลังงานลบเพื่อรับความมั่งคั่ง เพราะถ้าใจเรายังแบกอดีตยังมีความโกรธความเจ็บความเสียใจ จิตใต้สำนึกเราจะขังพลังงานนั้นไว้ และกันสิ่งดีๆไม่ให้เข้ามาเราเคยรู้สึกไหมคะว่าทำไมบางทีพยายามมากแค่ไหนแต่ชีวิตยังไม่เปลี่ยนเพราะเรายังแบกบางอย่างจากอดีตไว้ในใจทั้งแบบรู้ตัวและไม่รู้ตัว จิตใต้สำนึกที่ยังจดจำความเจ็บความผิดหวังหรือความโกรธจะสร้างคลื่นพลังงานลบที่ส่งออกไปสู่จักรวาลและนั่นเองที่สะท้อนกลับมาเป็นสิ่งที่ไม่ต้องการการให้อภัย
ไม่ใช่การยอมแพ้หรือยอมรับว่าเขาถูกแต่คือการปลดปล่อยตัวเองจากโซ่ที่ผูกไว้กับอดีตเมื่อเราปลดพลังงานลบนั้นออกได้เราจะรู้สึกเบางงโปร่งสบายและอยู่ในสภาวะเปิดรับซึ่งนี่แหละเขาคือสัญญาณที่จักรวาลรออยู่เพื่อส่งของขวัญมาให้เราอีกคนหนึ่งที่เรามักลืมให้อภัยคือตัวเราเองอย่าพลับเราโทษตัวเองที่ผิดพลาดเสียโอกาสหรือไม่ดีพอในอดีต
เราตั้งเงื่อนไขว่าต้องสำเร็จก่อนถึงจะรักตัวเองซึ่งนั้นยิ่งทำให้พลังงานเราลดลงจงจำไว้นะคะความมั่งคั่งไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบแต่มันต้องการ ใจที่เปิดรับ และพร้อมจะให้เริ่มจากให้อภัยตัวเองทุกเช้าขอบคุณตัวเองที่พยายามบอกกับตัวเองว่าฉันให้อภัยทุกอย่างที่ผ่านไปแล้วแล้วพูดว่าฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งตั้งแต่ตอนนี้แค่เปลี่ยนคำพูดและความรู้สึกกับตัว ง โลกทั้งใบก็เปลี่ยนตามได้จริงๆค่ะ
ต่อไปนี้คือแบบฝึกซึกสั้นที่คุณสามารถทำได้ทุกวัน เพื่อปล่อยพลังงานลบหนึ่งหามุมเงียบแอบหลับตาแล้วหายใจลึกๆสามครั้งสองนึกถึงคนหรือเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกติดค้างในใจสามพูดในใจว่าฉันปล่อยคุณให้เป็นอิสระ และขอให้คุณได้รับความสุขสี่
จากนั้นพูดกับตัวเองว่าฉันให้อภัยตัวเอง และพร้อมแบบสิ่งใหม่ ทำแบบนี้แค่วันละห้านาที จะช่วยลดพลังงานต้าน และเพิ่มพลังดึงดูดการเงินดีขึ้น ความสัมพันธ์ดีขึ้น และที่สำคัญใจเราจะเบา สบายมากขึ้นอย่างแท้จริง ขอบคุณที่อยู่กับเราจนจบตอนเดินคอยอย่าลืมว่าการให้อภัยไม่ใช่การลืม แต่คือการเลือกไม่ให้ความเจ็บนั้น ควบคุมเราอีกต่อไป เมื่อพลังงานลบหลุดออกจิตใต้สำนึกจะกลับมาเป็นสนามพลังสะอาดพร้อมรับความมั่งคั่ง สุขภาพความรักและทุกสิ่งที่คุณคู่ควรถ้าชอบตอนนี้อย่าลืมแชร์ให้คนที่คุณรัก และกดติดตามพอดแคสต์นี้ไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ห้า ตอนต่อไปเราจะพูดถึงความเงียบที่สร้างเงินทำไมการหยุดนิ่งคือการก้าวหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ